ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับวันนี้วันแม่ แล้วเห็นข้างหลังนี่ไหม ข้างหลังนี่เป็นสนามเด็กเล่นใหม่นะทุกคนเราจะเปิดสนามเด็กเล่นใหม่กันด้วยแล้วก็จะให้ดูนี่ นี่ก็เป็นกิจกรรมวันแม่นะครับตอนนี้ผู้ปกครองก็กำลังจัดเตรียมนะครับเป็นซุ้มต่างๆเป็นเกมนะเนี่ยดูดิเพียบเลยของรางวัลก็เยอะมากๆเลยนะครับนี่และซุ้มนี้เป็นซุ้มของป สองนะเป็นซุ้มเล่นเกมลุ้นกล่องสุ่มนะทุกคนเราไปดูในงานกันดีกว่า อ่าทุกคนและส่วนนี้นะเป็นส่วนด้านหน้าของสนามเด็กเล่นนะคุณครูก็กำลังจะเตรียมอ่าเป็นริบบิ้นนะสำหรับเป็นพิธีเปิดในการเปิดสนามเด็กเล่นใหม่นะทุกคนและมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เด็กๆก็กำลังอ่าทำพิธีเกี่ยวกับวันแม่อยู่นะทุกคนเห็นว่าน้องเอวาวันนี้จะมีเต้นด้วยนะเราเรามาดูน้องเอวาเต้นไปด้วยกันด้วยเนาะ อ่าทุกคนตอนนี้นะครับพิธีวันแม่ก็เสร็จแล้วนะตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนทุกคนยังไม่จบนะลืมไปได้ไงเนี่ยว่าเราต้องไหว้แม่นะทุกคนนะตอนนี้เป็น แม่แม่ที่อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะก็คือน้องเอวาอยู่ป สองนั่นเองทุกคนแล้วเราหาน้องเอวากันก่อน นี่ไงน้องเอวา
A few moments later.
และที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือตัวแทนคุณแม่ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วนะเพื่อที่จะรอให้ตัวแทนนักเรียนขึ้นมามอบพวงมาลัยดอกมะลินั่นเองซึ่งในปีนี้แม่ปูก็ได้เป็นตัวแทนคุณแม่ด้วยนะแล้วก็น้องเอวาได้เป็นตัวแทนนักเรียนในการมอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่และตอนนี้ตัวแทนของนักเรียนก็ได้เดินขึ้นไปบนเวทีแล้วนะและน้องเอวาก็เดินถือพวงมาลัยขึ้นไปหาคุณแม่แล้วและน้องเอวาก็ก้มลงกราบคุณแม่โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยอะทุกคนซึ้งซึ้งและน้องเอวาก็เข้าไปกอดคุณแม่ทุกคนนี่เด็กๆทุกคนก็เข้าไปกอดกับคุณแม่พร้อมกับมอบพวงมาลัยดอกมะลิให้กับคุณแม่จังหวะนี้ก็เสียน้ำตากันไปนะครับ
แต่ใจมันยังไม่ปิดเหมือนเป็นโรคที่ชอบโดนกระทำเธอให้แค่เป็นเสมือนไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกที่จะลงไปเล่นอีกเพราะฉันเป็นคนโง่ที่มันไร้สติรู้ทั้งรู้แต่ก็เดินทางที่ผิดให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจที่จะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไม่ได้คนสนิทส่วนในใจที่เปิดมันก็คงไม่ปิดอยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจะเป็นยังไงฉันไม่อยากเห็นเธอจากไป
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัว เองทุกวันฉันหาเมาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what, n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 o.
เดี๋ยวนะ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป ผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก คนใจร้าย เหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีหวังตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตั้งแต่วันที่คุณนั้นเดินเข้ามา และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม หยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
และสุดท้ายก็จะเป็นการมอบของรางวัลให้กับเด็กๆนะครับผมเป็นนี่เลยทุกคน ดอกไม้คิมมอนหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เหมือนดอกไม้แคร์เบบี้ที่เราเปิดไปวันนั้นเลยของขวัญ exclusive มากทุกคนนี่ครับผมเพื่อนๆก็ชมการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะไปพิธีเปิดสนามเด็กเล่นกันเลยทุกคน อ่ะแล้วตอนนี้เราก็พาทุกคนวาร์ปมาที่ซุ้มของกิจกรรมกันบ้างนะจะบอกว่ามองไปรอบๆนี่โอ้โหกิจกรรมเยอะมากๆของแจกก็เยอะมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้นะเป็นการจับฉลากเพื่อสุ่มกล่องสุ่มนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆงานดูซุ้มอื่นกันบ้างดีกว่าและซุ้มนี้ก็จะเป็นการโยนห่วงเพื่อรับของรางวัลนะทุกคนโอ้โหจะบอกว่าข้างหลังนี่แบบแถวยาวมากๆเลยนะแสดงว่าซุ้มนี้เนี่ยของรางวัลก็ใหญ่ใช้เล่นเลยนะเอ๊ะข้างๆมันจะมีซุ้มโยนลูกบอลเลยเดี๋ยวเราไปดูซุ้มนั้นกันบ้างดีกว่าและที่ซุ้มกิจกรรมโยนลูกบอลนี่ก็แถวยาวพอๆกับซุ้มอื่นเลยนะแสดงว่าเด็กๆนี่ก็ให้ความสนใจกับซุ้มกิจกรรมวันแม่พอสมควรเลยเอ๊ะซุ้มนี้นี่เห็นรางวัลนี่น่าจะเป็นกล่องสุ่มนะทุกคนโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูซุ้มของเรากันเลยดีกว่าและนี่ก็คือซุ้มของเราเป็นซุ้มปสองนั่นเองทุกคนเป็นการแจกกล่องสุ่มแล้วก็ขนมนะนี่จะบอกว่าแถวยาวจนถึงพัทยาเลย จะบอกว่าเด็กๆแต่ละคนนี่แบบของรางวัลเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะบางคนนี่แบบหิ้วถุงก๊อบแก๊บอะเต็มถุงอะทุกคนโอ้โหนี่แสดงว่าเข้าร่วมทุกซุ้มเลยนะเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตของซุ้มอื่นๆกันบ้างดีกว่า